สวัสดีจ้าทุกคนมาเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะเนาะกับช่อง พรสวรรค์มันบาน Channel นะจ๊ะเนาะวันนี้พรก็เข้าครัวอีกแล้วจ้ะพรจะพามาทำสปาเกตตีเนาะจ๊ะเนาะ ราดซอส มะเขือเทศเนาะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวไปดูกันเลยเนาะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะพรต้มน้ำเนาะจ๊ะเนาะต้มน้ำจะต้มสปาเกตตีเนาะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวก็จะใส่เกลือ จ้ะ วงมือหนึ่งนะจ๊ะ ปิดฝารอให้น้ำเดือดเนาะจ๊ะเนาะเดี๋ยวมา เอาสปาเกตตี้ใส่เนาะจ๊ะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหัวหอมที่พรหั่นไว้ผัดเนาะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะทุกคนสปาเกตตี้พรก็จะใช้แบบนี้เนาะจ๊ะเนาะ นี่ รอให้น้ำเดือดเรามาใส่กันเลยเนาะจ๊ะเนาะ น้ำเดือดแล้วเนาะจ๊ะเนาะพรจะไม่เอาหมดห่อเนาะจ๊ะเนาะประมาณกำมือหนึ่งจ้ะ เนาะจ๊ะเนาะ ก็จะใส่ลงไปเลยนะจ๊ะเนาะ จ้ะก็รอให้เขาเดือดเนาะจ๊ะเนาะ เขาก็จะยอบลงเองเขาเนาะจ๊ะเนาะ ตอนที่แรกก็ต้มน้ำใส่เกลือเฉยๆก่อนเนาะจ๊ะเนาะ โอเคเนาะจ๊ะเนาะเดี๋ยวมาดูตอนซุปเลยเนาะจ๊ะเนาะ ทุกคนระหว่างที่รอสปาเกตตี้ได้ที่เนาะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวเรามาผัดเลยเนาะจ๊ะเนาะ ก็จะใช้นี่จ้ะ หมูบดเนาะจ๊ะเนาะ หมูบดเนื้อหมดจ้ะรวม อันนี้ก็จะเป็นหัวหอมที่หั่นเนาะจ๊ะเนาะ ก็จะมีซอสมะเขือเทศเนาะจ๊ะเนาะ อันนี้ก็จะเป็น Tomatenmark เนาะจ๊ะเนาะ ก็จะคล้ายๆกันเนาะจ๊ะเนาะ แล้วก็จะมีเกลือนิดหน่อยเนาะจ๊ะเนาะ มาจ้ะมาผัดกันเลย ใส่น้ำมันกันเลยเนาะจ๊ะเนาะ พร้อมจะผัดง่ายๆเนาะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวกระทะร้อนเราจะเอา หัวหอมที่หั่นใส่เลยเนาะจ๊ะเนาะ โอเคน้ำมันร้อนแล้วเนาะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะหอมเอาใส่เลย ผัดให้หอมเลยนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวค่อยเอาเนื้อใส่เนื้อ หมูสับใส่นะจ๊ะเนาะ เป็นสปาเกตตี้ก็ได้แล้วนะจ๊ะเนาะ หอมก็ได้แล้วนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวเอาหมูสับใส่เลยจ้ะ หมูสับครึ่งกิโลเนาะจ้ะเนาะ ผัดจนกว่าหมูจะสุกเนาะจ้ะเนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยเอา ซอสมะเขือเทศใส่เนาะจ้ะเนาะ ปรุง รสตามใจชอบเลยจ้ะทุกคน น้องพรก็จะใส่ เกลือหน่อยหนึ่งเนาะจ้ะเนาะกับรสดีจ้ะ ทำง่ายๆจ้ะ ซอสราดสปาเกตตี้มันก็จะมีแบบเยอะหลายสูตรหลายอย่างเนาะจ้ะเนาะ แต่ลูกสาวเขาไม่กินอย่างอื่นจ้ะเขาก็กินใส่ซอสมะเขือเทศจ้ะ เกลือจ้ะ รสดีเนาะจ้ะเนาะ รสมือ ใส่ลงไปเลยจ้ะ อาหารฝรั่งง่ายๆเนาะจ้ะเนาะใครก็สามารถทำกินได้แหละจ้ะ นะจ๊ะ ก็จะได้ที่แล้วเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวพรจะเอา โทมาโทมาใส่เลยนะจ๊ะเนาะ ใส่นิดหน่อยจ้ะอัน แล้วก็จะเอา ซอสมะเขือเทศใส่เลยเนาะจ้ะเนาะ เขาอยากกินแบบไหนก็ต้องทำให้เขาเนาะจ้ะเนาะลูกสาว แลดูจะเยอะเนาะจ้ะเนาะ หมูครึ่งกิโลจ้ะ หมูสับครึ่งกิโลนะจ๊ะ เราไม่ต้องใส่น้ำตาลเนาะจ้ะเนาะเพราะว่า ซอสมะเขือเทศเขาก็จะหวานอยู่แล้วจ้ะเนาะ เขาก็จะออกหวานๆอยู่แล้วจ้ะหวานๆเปรี้ยวๆเนาะจ้ะเนาะ ก็จะได้แล้วจ้ะ ก็จะประมาณนี้แหละจ้ะทุกคน มันจะเอาน้ำมันใส่สปาเกตตี้หน่อยแล้วกันเนาะเดี๋ยวพรจะเอาออกจากเตาแล้วจ้ะ ใส่ไม่ให้เขาเส้นเขาติดกันเนาะจ้ะเนาะ เห็นไหมทุกคนมองไกลๆหน่อยเนาะจ้ะเนาะ นี่แหละจ้ะอาหารง่ายๆจ้ะทุกคน ขอชิม พอดีเลยจ้ะ โอเค เดี๋ยวมาจัดใส่จานเสิร์ฟกันเลยเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้พรก็จะฝากไว้กับสปาเกตตี้อีกแล้วเนาะจ้ะเนาะ ใครอยากเอาไปลองทำตามดูก็ทำตามได้เนาะจ้ะเนาะน้ำซอสง่ายๆจ้ะ เสร็จเรียบร้อย นี่จ้ะสปาเกตตี้เดี๋ยวมาตักน้ำราดเลยเนาะจ้ะเนาะ ของฝรั่งแล้วจ้ะเนาะ นี่จ้ะ โรยผักนิดๆเนาะจ้ะเนาะ เสร็จเนาะจ้ะเนาะสปาเกตตี้จ้ะ โอเคเนาะจ้ะเนาะคลิปนี้พรก็ ฝากไว้แค่นี้เนาะจ้ะเนาะฝากเป็นกำลังใจให้พรด้วยนะจ๊ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe ให้พรด้วยนะจ๊ะเนาะขอบคุณจ้ะขอบคุณทุกๆการรับชมเนาะจ้ะเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้ะ สวัสดีเนาะจ้ะเนาะ